สวัสดีเจ้า FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศนะครับผม นี่ก็ทำคลิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะขุดผักหวานกันนะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวทำงานบ้านขุดผักหวานก่อนนะครับผม FC ขุดผักหวานครับผม ขุดผักหวาน สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขุดผักหวานกันนะครับผม ขุดผักขุดหญ้ากันนะครับผม ทำงานบ้านกันต่อนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ตอนนี้ก็ขุดผักหวานนะครับผม ทำงานบ้านนะครับผม ต้นผักหวานนะครับผม ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ทำงานบ้านต่อนะครับ ขุดผักหวานกันนะครับ วันนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม อย่าลืมเข้ามาดูคลิป เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ดีพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับ เปิดน้ำหดผักหวานกันนะครับ หดผักหดหญ้ากันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ มาอยู่กับช่องโจ้สายลุย เดี๋ยวโจ้สายลุยก็จะไปหดผักหวานกันต่อนะครับผม หดผักหดหญ้ากันต่อนะครับผม มันได้กินฝุ่นกินน้ำแล้ว เราก็จะหดผักหวานหดอะไรกันต่อนะครับ นี่ ยังไม่ค่ำนะครับผม FC แต่เราหดแล้วนะครับ เพราะยายใส่ฝุ่นนะครับผม ใส่ขี้หมูแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะหดให้มันได้กินน้ำกินท่านะครับ เราก็จะได้ออกหมากออกดอกกันนะครับผม FC เนาะ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ อย่าลืมซื้อเหรียญสติกเกอร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมเดี๋ยวกันด้วยนะครับผม ซื้อเหรียญสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไลฟ์สดบ่อยๆ นะครับผม ทำคลิปไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เฮา FC ที่เข้ามาเข้าใจ ที่มาตอบคอมเมนต์ ที่มาดูคลิป ที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะท่านทุกคนด้วยนะครับผม พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะครับผม FC ยังไม่ตกดินเลยนะครับ แต่ดูบรรยากาศนะครับ แดดเลยนะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เราจุดขี้เยี่ยวไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ FC นะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุย ที่มา กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะ เดี๋ยวเราจะเอาสิบอย่างที่เยี่ยมออกมาจูบกันนะครับ FC ทางบ้านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันให้ติดตาม ดีจ้าพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี FC ทางบ้านนะ ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ โจ้สายลุยก็จะจูด เศษขยะจูดถุงกันนะครับ ยัง คุณพ่อแม่ด้วยนะครับขอบคุณ สีทองมาด้านล่างให้ทุกคนนะครับวันนี้มาดูคลิปนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านที่อยู่ด้วยกันเป็นคนเดียวแล้ว สะอาดบ้านนะครับผม เจอกันนะครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับช่วย คลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ โอเคขอจบคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ